ประเทศไทยรั้งอันดับที่ สาม รองจากสิงคโปร์และมาเลเซียด้านศักยภาพการแข่งขันของธุรกิจ และเป็นอันดับที่ สามสิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก แต่การที่ไทยจะแข่งขันให้ผลักตัวเองจากกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพการแข่งขันระดับปานกลาง ไปสู่ระดับสูงได้นั้น ต้องอาศัยการพัฒนาทางเทคโนโลยี ผสมกับศักยภาพด้านตลาดเงิน เห็นได้จากตัวเลขการเติบโตของปริมาณธุรกรรมและมูลค่าธุรกรรมในประเทศช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสพัฒนาได้อีกมากเพื่อยกระดับเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ตอบคำถามกันก่อนค่ะว่าการพัฒนาธุรกรรมการเงินดิจิทัลมีผลกับเศรษฐกิจประเทศได้อย่างไร คำตอบก็คือจะช่วยเพิ่มโอกาสธุรกิจการค้า สะดวกกับการทำธุรกรรมการเงินทั่วโลก ได้ทุกที่ทุกเวลา มั่นใจได้เพราะมีระบบตรวจสอบยอดเงินและเห็นสถานะทางการเงินของบริษัทในแบบเรียลไทม์ สามารถทำธุรกรรมด้วยเงินสกุลหลักทั่วโลก ไม่ต้องกังวลเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ไม่ต้องรอเพื่อให้ทันต่อการแข่งขันในเวทีโลก สุดท้ายธุรกรรมแต่ละประเภทก็จะรวดเร็วมากขึ้น ย่นระยะเวลาเดินทาง เพราะกดยื่นคำร้องและยืนยันได้เพียงแค่คลิกค่ะ ด้านผู้ประกอบการเองก็ได้รับผลประโยชน์เต็มๆจากธุรกรรมดิจิทัล เพราะจะช่วยลดต้นทุนให้กับธุรกิจ ค่าใช้จ่ายก็ถูกลง เช่นลดต้นทุนเอกสาร เวลาในการทำงานและบุคลากร ตัดปัญหาแรงงานขาดแคลน แปลงความยุ่งยากซับซ้อนในการทำธุรกรรมการเงินจำนวนมหาศาลในแต่ละวัน กับคู่ค้าให้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
อันหนึ่งที่เราต้องใช้แน่ๆนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องของเอ่อประชากรเรื่องของแรงงานเองเนี่ยเราก็มีการขาดแคลนนะครับ แล้วก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นด้วย ประกอบกับด้านหนึ่งนะครับก็คือการที่โอกาสทางเศรษฐกิจนะครับ มีการเปิดประเทศมี เอ อี ซี เข้ามานะครับ จำนวนของผู้บริโภคเนี่ยขยับนะครับจาก หกสิบ ล้านคนก็เป็น เจ็ดร้อย ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้พวกของ digital economy เข้ามาเนี่ย ก็จะน่าจะได้ประโยชน์อยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือการเข้าถึงตลาดที่น่าจะได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องที่สองก็คือการที่จะทำให้ต้นทุนการบริหารการจัดการธุรกิจเนี่ยน่าจะต่ำลงนะครับ
ธุรกรรมดิจิทัลเกิดขึ้นตามกระแสเศรษฐกิจดิจิทัล หรือแนวคิดที่จะเปลี่ยนการดำเนินธุรกิจ ปรับโครงสร้างองค์กรให้มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น คนดำเนินงานเท่าเดิมหรือว่าน้อยลง ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำงานแทน แต่ปริมาณงานยังอยู่ในระดับและมาตรฐานเดิม ดังนั้น digital economy เป็นระบบใหม่ที่ประเทศกำลังพัฒนาต้องรีบปรับตัว และตักตวงประโยชน์จากกลไกทางเทคโนโลยีให้ทัน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจประเทศให้ทัดเทียมกับตลาดโลกค่ะ